นะครับ
โกโก้ซา
โอ้นี่คนนี้คนนี้คนนี้อุ้ยข่าวสดซุปเปอร์สตาร์ข่าวสด
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
แล้วผิดช่องด้วยอ่ะ
อ๋อ
ไม่ผิดช่องช่องวันนะช่องวันนะ
ไม่ใช่ สวัสดีครับสวัสดีครับพี่สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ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 
เอาไป
เออ
ลองมาให้ลองกี่ไป
เลย ไปเลยไปเลยไป
น้ำสองเอาวันนี้วันเกิดพีพีเนาะ
วันนี้ happy birthday
เย
Happy birthday
้
Day to you
Day to you
Happy
Happy birthday
birthday to you Happy birthday Happy birthday
Happy Happy birthday Happy birthday to
Happy birthday
อ่าอ่าอ่ะยี่สิบ
you
ขอให้
หกปีแล้ว
เออ
จะจะเปลี่ยนแปลงอะไรบ้าง
รู้ว่า
มีอะไรเปลี่ยนแปลงบ้าง
โอ้โห
พี่เป็นคนดีพี่ไม่อยากเปลี่ยนอ่ะเดี๋ยวจะเปลี่ยนแบบว่า เรื่องดีๆยังเก็บไว้เรื่องที่ไม่ดีก็จะพยายามปรับปรุงตัวเอง
อ่า
แล้วก็ 26 ปีแล้วขอให้พี่ๆนักข่าวทุกคนยังสุขภาพแข็งแรงแล้วก็ขอเป็นให้เป็นปีที่แบบว่า พี่ๆทุกคนมีความสุขมากๆไปพร้อมๆกับพี่
อ่า
ขอให้เป็นปีที่ดีที่สุดของพีเหมือนกัน
อ่
ขอบคุณครับ
สุขภาพแข็งแรง
า
ได้ครับ
เฮงๆปังๆ
ได้ครับผม
คุณข้างๆเขามีมีอะไรพิเศษให้
กับคุณครับคุณข้างอยากอวยพรอะไรคะ
อะไรนะฮะ
ไหมคะ
อยากอวยพรอะไรคุณข้าง
ข้างๆมีของขวัญให้
ผมอวยพรเขาทุกวันที่ที่จะวันเกิดหรือไม่วันเกิด ผมก็อวยพรสิ่งที่ดีที่สุดให้เขาอยู่แล้ว
อวยพรว่าอวยพรว่าอะไรคะ
อวยพรว่าอืม
เออ
เราเล่นเราเล่นนะก็ก็ก็ผมว่าเขาเก่งอยู่แล้วอะไรเงี้ยแล้วเขาก็ประสบความสำเร็จเป็น global star อยู่แล้วเขาก็มีแต่ไปข้างหน้าไปข้างหน้าไปสูงขึ้นไปสูงขึ้นอะไรเงี้ยเราก็รอเชียร์รอ support เขาอยู่แล้ว เออ
ของขวัญล่ะของขวัญของ
ฮะ
แสดงว่ามีเขาเจอคนดีๆไหม
อยากให้เจอคนดีๆไหม
ฮะ
อยากให้เขาเจอคนดีๆ
ใครนะพี่
คนดีๆที่หูดีๆอ่ะลูก
อ๋อ
เออ
คนดีๆที่หูดีๆ
ๆเออ
พี่พี่พูดแล้วไม่ค่อยได้ยินเลย
พีพีแสดงว่าเขามีของขวัญให้เราใช่ไหม
ไหนล่ะพี่ พี่นึกว่าจะเป็นซีนแบบเซอร์ไพรส์แบบเฮ้ยอย่างเงี้ย
อ่า
ไหนอ่ะ
ไม่พี่ถ้าหยิบอันนี้มันจะต้องเป็นอะไรเล็กๆนะ
เออ
อ่ะต้องเป็นไรนะ
เออ เออ
อะไรก็ได
เอ้
อะไรก็ได้
อ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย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 
เฮ้ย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 
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย ลืมเอามาว่ะ
เออ
มีไหมมีเตรียมไว้ไหม
อะไรนะฮะ
มีเตรียมไว้ไหมของขวัญ
ไม่มีเลยพี่
เอ
เออ
อ
ไม่เห็นจะมีเลย
เอ
เออ
อ
ยังไม่เห็นเลยเนี่ย
เออ หรือว่าเราเตรียมเซอร์ไพรส์หรือเปล่าเรากลัวเขารู้
อะไรนะฮะ
เออ เราเตรียมเซอร์ไพรส์
ไม่
เซอร์ไพรส์แปลว่าอะไร
เออเตรียมคุก
ไม่รู้จักเลยเซอร์ไพรส์คืออะไร
เตรียมคุกเข่าหรือเปล่าคุกเข่าคุกเข่า
คุกเข่าทำไม เราไม่เคยคุกเข่าให้ใครเราเล่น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 
แต่แต่ทุกปีเราต้องมีของขวัญให้นะแต่ทุกปีเราต้องมีของขวัญให้นะ
ไปเรื่อยเลยนะ อะไรนะฮะ ปีนี้เหรอ ยังไม่หมดวันเลยนะครับ
อ่า
ไม่ต้องมาดึกมากค่ะเดี๋ยวเมา
เออปีนี้จะมีไหมเซอร์ไพรส์ดึกๆเนี่ย
บอกกันมันก็ไม่เซอร์ไพรส์สิพี่ โอ้โห
แสดงว่าเราก็เตรียมไว้แล้ว
ไม่รู้เหมือนกันพี่ วันนี้คือวันเกิดเขาเหรอเนี่ยโอ้
ว่าจะเป็น
อ่า
ตายละ
เมื่อกี้ใครอวยพรไป
เลยเหรอ
ลืมไปละลืมไปละ
26 ปีแล้วค่ะ 26กะรัต
อ่า
แสดงว่าเป็นพร้อม
แหวนแหวนแหวน
สำหรับสำ
ผูกโบนี่เราไม่เอาแล้วใช่ไหม
26กะรัต
ยี่สิบหกกะรัต
เราไหวไหม เราพอไหมเงินในกระเป๋า
เออเราไหวไหม
26 กะรัต
ยี่สิบหกกะรัต
เดือนเดียวเขาก็หาแล้วแล้วพี่
ไม่ผมไม่มีความรู้เรื่องอ่า
เพชรเหรอเรื่องเพชร
เพชรพลอยอัญมณียี่สิบหกกะรัตคือเท่าไหร่ผมก็ไม่รู้
เออ เออ
คืออะไรผมก็ไม่รู้ มูลค่าอะไรผมก็ไม่รู้ เพราะว่าผมฝักใฝ่แต่เรื่องการทำงาน
อ่ากลับไปกันอีก
เขาไปเรื่อยมากไปเรื่อยมาก
พี่พี่ ในในมันมันเกิดปีนี้พี่ตั้งใจอยากทำอะไรเป็นพิเศษบ้าง
วันเกิดปีนี้เหรอครับก็ อยากอยากใช้เวลากับครอบครัวมากกว่าครับผมแล้วก็
แต่ทำงานนะ วันนี้มาทำงาน
กลับไปทำงานไง
เออ
ก็จะได้มาเจอแฟนคลับก็คือหนึ่งในครอบครัว
อ่า
อ่ะอ่ะอ่ะเออ
ดีแล้วไง ดีแล้วไง
มีให้ของขวัญอะไรกับตัวเองบ้างไหมพี่
ของขวัญกับตัวเองเหรอครับคิดว่าพี่ให้ทุกวันนะ
ให้บ่อยด้วยนะ
ก็ของขวัญกับตัวเองก็ปีนี้เป็นเป็นแบบว่าพักผ่อนละกันนะครับผมแล้วก็ หลังๆเหมือนเราก็ซื้อนู่นซื้อนี่อะไรอย่างเงี้ยเยอะแยะมากมายแล้วก็ก็ปีนี้ก็ขอให้รางวัลกับตัวเองเป็นแบบเป็นการได้พักละกัน
อ่าก็คือจะไม่รับงานแล้วเหรอ
มีตั้ง
ใช่ bye bye ลาก่อน
ไม่ทำงานแล้วเหรอ
ไม่ทำงานแล้ว
จะพักแล้วเหรอ
จะหนีไปเอ่อฮันนีมูนแล้วก็แต่งงานแล้วค่ะ
อ่าอ่า
อ่า
แต่งกับใครแต่งกับใครแต่งกับใครเธอ
ว่าจะแต่งงานแล้วก็เข้าทีมเข้าทีมคอนเสิร์ตเลย
เออ
เข้า
ค่ะ
เธอจะแต่งกับใคร
ทีมคอนเสิร์ตเลย
ไม่ใช่ผมแน่ๆว่าผมยังทำงานอยู่ติดต่อเข้ามาได้ฮะ
ไอพีตอบก่อนแต่งกับใครแต่งกับใคร
อ่า
เออ แต่กับใคร
นี่ไงเม่นกับตีตีเขาแต่งงานกัน Oh my god Billkin and PPKritt TheRedEnvelope Wedding Concert Presented by Jisulife
อ่า
ชื่อยาวมากหายใจไม่ทัน
ชื่อชื่อเป็นบิวกิ้น-พีพีกฤษฏ์แต่ว่าเป็นงานแต่งของเม่นกับติตีอ่า
แล้วบิวกิ้นกับพีพีจะแต่งงานกันไหม
อะไรนะฮะ
บิวกิ้นกับพีพีจะแต่งงานกันไหมแต่งในคอนเสิร์ต
บิวกิ้นกับพีพีเออ
อะไรนะพี่อะไรนะฮะ
ไหม เนียนไม่ได้ยิน
น้ำในหู
เออ
เออเห็นไหมล่ะ
อ๋อ
หูดับหูดับหูดับ
นะ
อะไรนะมีอะไรอีกไหมฮะ
เออ
บิวกิ้นกับพีพีจะแต่ง
ยังไงนะ
แต่งไง
กันในคอนเสิร์ตไหม
บิวกิ้นกับพีพีแต่งงานกันไหม
อ๋อ
เออ
ไม่ค่อยได้ยิน
มันเป็นเรื่องของอนาคต
อ่า
อนาคตเนี่ยมันไม่แน่นอน
อ่า
มันมันจะใกล้ๆนี้ไหมลูก
มันก็
มันมันมัน
มันไม่ได้ขึ้นอยู่กับหนูพี่
อ่า
อ่า
มันจะมี big surprise อะไรในคอนเสิร์ตไหม
มันอยู่ที่ใคร
อะไรนะฮะ
มันจะมี big surprise อะไรในคอนเสิร์ตไหม
เซอร์ไพรส์เราเตรียมโชว์ที่ดีแล้วก็ให้ทุกคนอ้าปากหวอตลอดโชว์อยู่แล้ว
อ้าปากหวอเพราะว่า
อ้าปากหวอเพราะว่าไฟดับ
อ่ะพูดถึงในคอนเสิร์ตครั้งนี้หน่อยอ่ะรายละเอียดการคอนเสิร์ตครั้งนี้อ่ะความพิเศษของคอนเสิร์ตครั้งนี้
พิเศษขนาดไหน ครับ ครับ
ก็คอนเสิร์ตครั้งนี้นะครับผมเป็นคอนเสิร์ตที่เป็นต่อยอดมาจากโปรเจกต์หนังเรื่องซองแดงแต่งผีครับ แล้วก็ได้มาทำคอนเสิร์ตวันที่ 13 14 15 นี้นะครับผมมิถุนายนขายบัตรวันพรุ่งนี้วันแรกนะครับ บอกเลยว่าข้างในเนี่ยมีเซอร์ไพรส์โชว์เยอะแยะมากมายไหม
เยอะแยะมากมายก็อย่างที่พี่บอกหมายถึงว่าโชว์ส่วนหนึ่งอะครับ มันก็จะถูกอ่ ต่อยอดมาจากหนังภาพยนตร์ซองแดงแต่งผี
ซองแดงแต่งผี
แต่หมายถึงว่าพอมันเป็นงานแต่งอย่างเดียวอ่ะมันก็จะมีอ่า angle อื่น ๆ ที่ถูกตีความมาทำเป็นโชว์อีกที่อาจจะไม่ได้อยู่ในหนัง แล้วก็อาจจะมีอะไรที่แบบ happy อ่ะความรักมันเป็นงานแต่งแบบพี่หมายถึงว่าในซีนมันเป็นแค่การแต่งแบบเหมือนกับว่าไม่จำใจแต่งเนาะจำใจแต่งก่อนที่จะผูกพันแต่หมายถึงว่างานแต่งอันเนี้ยมันคืองานแต่งแบบงานแต่งอะพี่อ่า
อ่า ถ้างานแต่งอย่างนี้พี่ต้องไปกั้นประประตูเงินประตูทองแล้วนะ
กั้นกั้นประตูเงินประตูทอง
ใช่
กันเลยพี่ชอบ พี่ชอบ
จะมีไหมจะมีไหมซีนแบบนี้ซีนแบบหลักลายๆการการเรียกกับงานแต่งอะไร
เออมีซีนอะไรแบบนี้ไหมคะ
ก็ก็จริงๆแล้วบอกบอกได้ว่าผมว่าไอ้กิมมิคของความเป็นงานแต่งอะไรเงี้ย
เงี้ย
element อะไรอย่างเงี้ยมันมันก็อาจจะมีมาอยู่ในโชว์อาจจะมีมาอยู่ในในการที่แตกออกมาเป็นไอเดียในใน element ต่างๆ ในในคอนเสิร์ตนี้ไม่อยาก spoil เยอะพี่ เดี๋ยวไปถึงแล้วคนก็จะแบบเหมือนกับว่ารู้ว่าจะเจออะไร
ไม่อยาก spoil หรือไม่รู้
ฉันไล่เพลงตั้งแต่เพลงแรกจนเพลงสุดท้ายได้เลยตอนนี้
ทั้งหมดกี่เพลง
โอเคอ่าเท่านี้
สามสิบนิดนิดๆ
อะไรนะครับ
ถามแล้ว
ถามพี่เบลสุบท
เออ
พี่เบลสุเขาเตรียมตัวร้องเพลงเมื่อคืนเขาร้องเพลงอะไรกันแฉนะคะ
นอกจาก อ่า
นี่
นอกจากห้าเพลงในซองแดงแล้วเอามันจะมีเพลงพิเศษอะไรใส่เพิ่มเข้ามาอีก
ครับ
มันมันจะมีแค่ห้าเพลงนั่นแหละ
โอเค
เพราะว่ามันมาจากซองแดงมีมีห้าเพลงก็คือมีแค่นี้เลย
ครับ มีแค่นี้
เออ
ก็คือห้าเพลงอ่ะมีแน่นอน แต่หมายถึงว่าอ่ะเราลองมองในสมมติงานแต่งงานอ่ะมันจะต้องมี
อ่า
อะไรบ้าง
มีพิธีการอะไรบ้าง มีช่วงไหนบ้าง มีการ
สวมแหวน
อ่า introduction มีช่วงแบบตัดเค้กไหม มีช่วง
อ่า
after party ไหมมีช่วงญาติพี่อะไรอย่างเงี้ยผมว่ามันก็จะถูกตีความออกมาเป็นโชว์ แล้วก็เพลงแต่ละเพลงที่อาจจะไม่ได้อยู่ในหนัง มันก็อาจจะถูกหยิบมาใช้ในการทำให้ให้งานแต่งมันแบบสมบูรณ์อะไรอย่างเงี้ยครับ
แต่แต่พี่ลุ้นซีนเข้าห้องหอว่าจะใช้เพลงอะไร
อ่า
ซีน มันมีไหมซีนเนี้ย มันมีไหมในคอนเสิร์ตเออเขาซีนเขาของ
ซีนเข้าห้องหอ เข้าห้องหอคืออะไรล่ะครับ
มันคือส่งตัว
โอ้ยไปแต่งเสร็จแล้วก็ต้องส่งตัวส่งตัวเข้าห้องหอ
เขาห้องหอคือเวลาเราเรียนมหาลัยใช่ไหม
อ่าฮะ
เราอยู่สมมติเรามาจากต่างจังหวัด เราอาจจะต้องอยู่หอ
แล้ว อ่า
เพราะว่ามหาลัยเนี่ยมันไกลใน
ก็ก็ต้องเก็บกระเป๋าเข้าไป
ใช่หรือบางทีเราต้องอยู่หอกับเพื่อน
เข้าห้องหออ่าโอเค
เออ หอมีหลายอย่าง เคยดูนี่หอคอยรู้ไหมหอ
หออะไร หออินทู
ออกคอย
อินทูเคย
หอ
เธอ
รู้ไหม
อินทูหอ
ไปเรื่อยมาก
เราดู
อินทูรู้
เราสองคนดูกันตลอด
ใช่
สินสอดสินสอดร้อยล้าน เพราะว่าหนังร้อยล้านแล้ว
เออสินสอดเนี่ยเนี่ยเออสินสอด
ฮะ
หนังร้อยล้านแล้วสินสอดร้อยล้านไหมคะ
สินสอดร้อยล้านเหรอพี่ ผมจะเอาเงินที่ไหนล่ะฮะร้อยล้านนี่ถ้าผมมีนะ ผมคงใช้ใช้ประมาณสิบชีวิตที่ผมมีใช้ชีวิตอยู่ทุกวันนี้ตัวนี้ผมกินข้าว
อ้าว
ผมก็เลยซื้อรถคันที่แปดครับ
กะเพราง่ายๆ ถ้าผมได้กินข้าวง่ายๆสามมื้ออยู่กับคนที่เรามีความสุขแค่นี้ก็พอแล้ว
แต่จริงๆแต่จริงๆต้องฉลองก่อนเพราะว่าหนังร้อยล้าน
อ่า
ถูกไหม
ก็อ่ะหนังร้อยล้านพีพีขอบคุณ
ดีใจครับ ขอบคุณขอบคุณแฟนๆ มากๆที่ที่ให้การ support นะครับผมแล้วก็หนึ่งร้อยล้านแล้วเรารู้สึกว่าแบบเออมันมันมีคุณค่าสำหรับพี่มากครับหมายความว่าเป็นภาพยนตร์เรื่องแรกด้วย แล้วก็เป็นภาพยนตร์คู่เรื่องแรกด้วยครับแต่อาจจะเออไม่ได้เท่าหลานมากนะครับสองสาม
สองพันสองพันสองพัน
สองหมื่นกว่าล้าน
สองพันสองพันกว่าล้าน
ล้าน สองพัน
ไม่สองหมื่นล้าน US ดอลลาร์แล้ว
สองหมื่นล้าน
ฮะ
หลานมากตอนนี้
เหรอ ก็ไม่ได้แปลกใจเอาเหรอ แซวแซว
ไม่ก็คือดีใจครับดีใจมากกว่า แล้วก็
กำกำลังจะเดินทางไปฉายยังสามสิบพื้นที่ทั่วโลกด้วย
ใช่ครับผม
เป็นไงบ้างกับความรู้สึกเราที่มันหนังจะไปทั่วโลกเลยอะไรอย่างเงี้ย
ก็ก็ดีใจดีใจมากครับเพราะว่าอ่า มันเป็นโปรเจกต์ที่ที่ที่ไม่ได้มีแค่หนังเนาะหมายถึงว่าเรามีโอกาสได้ได้ได้ร่วมร่วมทุนในการทำโปรเจกต์นี้ด้วยอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็อย่างที่บอกว่าพอเรามีโอกาสได้ร่วมทุนมันเลยเหมือนกับว่า เราก็จะมีหลาย ๆ แง่มุมที่เรามีโอกาสได้เข้าไปร่วมทำสิ่งเนี้ยตั้งแต่อ่าการวางแผนทั้งหมดของโปรเจกต์นี้เลยอะไรเงี้ยผมว่ามันมันเลยอาจจะทำให้หนังเรื่องนี้ได้ร้อยล้านมันก็มีคุณค่ากับเราอีกมาก ๆ มาก ๆ เลยครับก็รู้สึกว่าขอบคุณทุกคนจริง ๆ ในที่ที่เข้ามาดูเข้ามา support ขอบคุณแฟนๆขอบคุณอ่าคนดูทุกคน ขอบคุณแทนทีมงานทุกคนเลยนะครับ ขอบคุณแทนทีมงานแล้วก็จีจริงๆที่ทุกคนเหมือนกับว่า เข้ามาให้การสนับสนุนหนังเรื่องนี้แล้วก็รักหนังเรื่องนี้อะไรเงี้ยแล้วก็ให้คุณค่ากับมันครับดีใจมากร้อยล้าน แล้วก็ยังไปต่อได้นะครับ ยังยังอยู่ในโรงตอนนี้ยังอยู่ในโรง
ยังมีอีก 30 พื้นที่นะครับ
อ่า
เอ อเตรียมตัวไปฉายแล้วมันก็ไปต่อยอดได้ในคอนเสิร์ตด้วย
ครับ ใช่ใช่ครับ
อ่ะ
แต่คอนเสิร์ตแฟนๆต้องแต่งตัวแบบ
เออตีตีมตีมตีมายังมางานแต่ง
เออธีมอะไรไหมมีธีมไหมธีมงานแต่ง
ธีมก็คือ
ธีม wedding เลย
เราคิดธีมเสร็จยังอ่ะ
เออ
ขาวแดง
ขาว
ขาวแดง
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 ขาวแดง แต่ว่าถ้าใครแบบอยากจะขาวแดงอยากจะเป็นญาติผู้ใหญ่ใส่ชุดไทยใส่อะไรกันมาก็ไม่ว่ากันนะฮะอยากจะเป็นใครอยากเป็นเค้กอยากจะเป็นแต่งตัวเป็นแหวนแต่งตัวเป็นอะไรก็ ก็เป็นขาวแดงที่มางานแต่งแล้วกัน
แต่งตัวเป็น
อ่า
ถ้าเพื่อนเจ้าสาวมาเยอะๆได้ไหม
ไอ้นะฮะ
เพื่อนเจ้าสาว
เพื่อนเจ้า
เพื่อนเจ้าสาวเข้ามาเยอะตลอดอยู่แล้วนะฮะงานไหนเพื่อนเจ้าสาวเข้ามาเต็มห้องอยู่แล้ว
สาว เออเพื่อนเจ้าบ่าวอ่ะ
ไม่แล้ว ซองเราจะมีพอให้เพื่อนเจ้าสาวเหรอ
ไอ้นะ ไอ้นะฮะ
เออซองซอง
ซองเราจะมีพอให้เพื่อนเจ้า
ซองมีแต่เงินไม่มีฮะซองมันมีอยู่แล้วฮะ
เออ
อ่ะงั้นก็ถามถึงเพื่อนเจ้าสาวหน่อยค่ะ guest ครั้งนี้จะกี่กี่คนค่ะ
เจ้าสาวครับ
guest ครั้งนี้
เออ guest ทางนี้เหรอครับ ก็คือในงานแต่งเนี่ยพี่ว่ามันก็ต้องมีแบบว่าแขกรับเชิญมีเพื่อนเจ้าสาวบ้างอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ฝั่งเพื่อนเจ้าสาวก็ เอาเป็นว่าแบบมีแบบพอกรุบกริบแล้วกัน ก็ต้องแบบว่ามีพอกรุบกริบบ้างแต่หลัก ๆ ก็จะเป็นโชว์คู่ของเราสองคน
อ่ะแล้วฝั่งฝั่งฝั่งเจ้าบ่าวอ่ะฝั่งเพื่อนเจ้า
ฝากเพื่อนเปล่า
ฮะ
เพื่อนเพื่อนเพื่อนเจ้าบ่าว
บ่าวอ่ะจะมีใครขึ้นโชว์ไหม
ฝั่งเพื่อนเจ้าบ่าวมีใครขึ้นโชว์ไหม จริง ๆ อย่างที่พีพีบอกผมว่าหลัก ๆ มันจะเป็นพอพอมันเป็นธีมงานแต่งอะไรเงี้ยหลัก ๆ มันจะเป็นโชว์ที่มัน based on
อ่า
การโชว์คู่กันเป็นหลักอะไรเงี้ยจริงๆแล้ว part เดี่ยวก็ยังแบบเป็น part เล็ก ๆ มากๆอะไรเงี้ย
อืม
โชว์หลักคือคู่กันแล้วก็ใครแต่ละคนที่มาเสริมอะไรเงี้ยก็อาจจะมีแซมๆขึ้นมาบ้างตามฟังก์ชัน เพราะว่าเวลาแบบเวลาเราไปงานแต่งมันก็ต้องมีพิธีการมีเชิญผู้ใหญ่มาพูดมีอะไรมาอะไรเงี้ยมันก็ต้องไม่ได้แต่งกันสองคนมันก็ต้องมีคนอื่นขึ้นมาบ้าง แต่ว่าหลักๆก็คืออยากให้โฟกัสที่เราจะทำอะไรกันมากกว่าอ่า
จากจาก production ของคอนเสิร์ตที่ผ่านมาของพีพีกับบิวกิ้นมันคือแบบสร้างมาตรฐานไปสูงมากคุณอาจจะคาดหวังกับ
ครับ ครับ
production ครั้งนี้ว่าเออเราจะเห็นอะไรกันบ้างบนเวทีสำหรับคอนเสิร์ต
ว่าเราเราทำมาเกือบทุกอย่างละ
ก็มีลำโพงอ่ะมีไฟ มีเวที
แน่นอน
เราทำมาเกือบทุกอย่าง
แอบพี่พี่แอบเห็นเวทีแบบว่ามาบ้างแล้วเล็กๆอะไรเงี้ย
เออ
อืม
ก็อะไรใหม่ๆอีกแล้ว
เออ
ก็ก็อยากให้ทุกคนรอติดตาม
เวทีก็ถูกคิดแล้วก็ develop มาจากความเป็นงานแต่งเหมือนกัน
อ่า
อยากให้อยากให้ทุกคนเข้าไปรอดู ก็จริงๆ ผมว่าเรื่อง production อ่ะพอ พอมันเป็นธีมงานแต่งแล้วมันมันก็อาจจะเน้นฟังก์ชันเพื่อเพื่อการที่จะทำให้เหมือนกับว่า เล่าแต่ละ sequence ของงานแต่งเนี้ยให้มันดู เป็นผมว่ามันเป็น moment ที่มัน happy นะเป็น moment ที่มัน positive แล้วก็หมายถึงว่ามันเป็นมันเป็นงานแต่งงานอะงานแต่งงานอะไรเงี้ยมันอาจจะไม่ได้มีอะไรแบบหวือหวาเหมือนตัวตนของ My Pleasure วีกิจเขาจะ
อันนั้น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 เขามีทุกอย่าง
เหาะเหินเดินอากาศอะไรเงี้ย
หนู
อันนี้
มาก
ขอฟ้องหย่าค่ะ
อ่าเอายังไม่ทันแต่งเลยรีบทำไม
เดี๋ยวก่อนไม่แต่งอ่ะ
ฟ้องหย่าเลย
ทำไมรีบหย่าจัง
เดี๋ยวก่อนเลิกเลยเหรอ
พาดหัวข่าวพีพีฟ้องหย่า
ของอย่างเลยเออ
อ่า หมายถึงว่ามันอาจจะเป็นอะไรที่แบบ sweet เรียบง่ายแล้วก็ยืนยาวอ่า
เออสวีทเรียบง่ายยืนยาว
ฮะ
สามคำนี้เลย
ก็อาจจะไม่ได้เรียบง่ายมากนะจริงๆแล้วมันก็มีอะไรแบบ อ่า ที่แบบตื่นตาตื่นใจเหมือนกัน เพราะว่าพีพีเขาทำอะไรแบบธรรมดาไม่เป็นนะพี่
อ่า
โอ้ยอยากเห็นพวกเธอแบบห้อยสลิงลงมานะ
มีไหม
ก็เห็นพีพีครับ
โอเคคนเดียว
แล้วผมเดินออกมา
กลัวความสูงกลัวความสูง
แล้วความสูงครับ
เราจะแห่ขันหมากแบบโหนสลิงได้ไหม
ไม่ได้
เอาหรอ
ผมจะกลัวความสูงครับพี่ แต่ว่ามันก็มีอีกหลายวิธีนะ
เออ
อ่า
อ่ะชุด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 เจ้า
ล่องเรือ
ชุดละครับ
สาวชุดเจ้าบ่าวทุกคนต้องคาดแบบอืมจะมายังไง
คือหนูคิดคร่าวๆยาวประมาณ 80 เมตร
อืม
แต่ว่าภาพไม่พอเขาบอก ก็เลยต้องลดเหลือแบบว่า อาจจะแบบ 3 เมตรอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
อ่าแล้วก็อย่างที่บอกเลยครับว่า dress code ก็คือขาวแดงอะไรอย่างเงี้ยชุดก็รอดูว่าขาวแดงจะเป็นแดงไหน
อืม ครั้งครั้งที่แล้วเปลี่ยนชุดกันกันตลอดเวลา ครั้งนี้จะยังไงสำหรับชุดของพีพี
ก็อาจจะเปลี่ยนน้อยลง <laughs> เพราะว่าเราพูดกันไง
ก็
ใช่
ของพี่กินทันไหม
บิวกินล่ะ
บิวกิ้นล่ะบิวกิ้นล่ะ
อะไรนะครับ
ชุดชุดของชุดชุดเจ้าบ่าว
เขาเปลี่ยนเมื่อไหร่ผมก็เปลี่ยนเมื่อนั้นเลยอะเออคือจริงๆแล้วผมผมอาจจะเป็นคนแบบไม่ได้ไม่ได้แบบเปลี่ยนชุดเยอะนะ แต่ว่าแต่ว่าหมายถึงว่า ถ้าเขาเปลี่ยนแล้วผมก็ต้องเปลี่ยนด้วย ใช่
ทีนี้เราเครียดไหมเราต้องแบบเลือกชุดให้แบบว่า
เออให้ match กัน
ให้ให้ match ให้ทันเขาอะ
เออ
อืมผมไม่ไม่ไม่เครียดนะเพราะว่าเพราะว่าจริงๆแล้วปกติแบบพีพีเขาก็จะชุดแบบนำรับหน้าผมไปไกลอยู่แล้ว ผมก็ผมก็จะเน้นอ่าความเรียบง่าย
ย้ำอีกครั้งว่าฟ้องหย่านะ
คลาสสิก เรียบง่ายคลาสสิกมี detail quiet luxury
เออ
อ่า
บ่าวสาวก็ต้องตกลงกันยังไงทีมเนี่ยมันดูแบบมันดูแบบไม่ไปด้วยกันละ
อะไรนะฮะ ตกลงกันอย่างนี้อะพี่ตกลงกันก็คือเดี๋ยวพีพีเขาจะส่งชุดที่เขาจะใส่มา
เออ ให้ให้กิน
แล้วเดี๋ยวผมมาไปหาชุดที่เข้ากับเขา
อ๋อ
เพราะว่าเราตามใจเขาไง
เอา
อ่า
ไม่ใช่เลย ไม่ใช่เลย
เราตามใจเขาไง
งานรอบนี้บิวกิ้นใส่ชุดพีพี
เออ
อ่า
พีพีใส่ชุดบิวกิ้น
ได้
เออชุดบิวกิ้นอ่ะ แบบที่บิวกิ้นใส่อ่ะ ใครก็ใส่ได้
เออเอาชุดพีพี
ชุดแบบที่พีพีใส่อ่ะ
บิวกินใส่ได้
พีพีใส่ได้คนเดียว
อ้าว นี่ไงเธอก็ใส่ได้
ฮะ
ง่ายๆ นี่เหมือนกันเลยข้างในเหมือนกันเลย
ใส่ไม่ได้ ติดแบรนด์
แก
ได้ ติดแหละ
ติดแบรนด์
อ่ะสุดท้าย
มันมีโปรโมชั่นหนัง
ฮะ ครับ
เออ
วันหยุด 99 บาทด้วย
ฮะ
ฝากหน่อย
บอกแฟนๆหน่อยว่า
โปรโมชั่นบัตรคอนเสิร์ตแล้ว 99 บาท
หนัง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 
หนังหนังหนัง
อ๋อ
หนัง
เข้าหนัง
สามสิบ
วันหยุดวันหยุด
มันหยุดมันหยุดมันหยุด
วันหยุด
วันหยุด
อ๋อครับ
เออ
99 บาท
ก็วันที่ 30 แล้วก็วันที่ 1 นะครับ ก็ทางโรงภาพยนตร์เขาก็มีโปรโมชั่นดูซองแดงแต่งผีราคา 99 บาทเอง
ใช่ครับ
ใครที่ยังไม่ได้ดูหรือว่ามีเวลาว่างหรือว่าดูแล้วอยากจะดูอีกนะครับ ก็ไป
จบแล้ว
เจอกันในโรงภาพยนตร์ได้นะครับ ก็จริงๆแล้วช่วงนี้มันก็น่าจะเป็นช่วงแบบอ่า
จะเข้ากดบัตรคอนเสิร์ต
โค้งสุดท้าย
โค้งสุดท้ายของของซองแดงที่อยู่ในโรงแล้วโหพูดแล้วเศร้าเลยอะแล้วก็ไม่เป็นไรนะ
ฟ้องยาครับ ฟ้องยา
ฟ้องหย่า
ใหญ่
ฟ้องยา
ฮะก็ถ้าใครว่างก็เรียนเชิญไปดูนะครับ ซองแดง แต่ว่าไม่ใช่แบบไปดูรอบที่แบบเขากดบัตรกันนะกดบัตรก่อนนะ
อ่า
พรุ่งนี้ตื่นเช้ามากดบัตรก่อน
กดบัตรก่อนพรุ่งนี้ตื่นเช้ามากดบัตรก่อนแล้วค่อยไปดูหนังนะครับ หรือ หรือถ้าไปดูหนังรอบตีสี่มีไหมแล้วก็ค่อยมากดบัตรแปดโมงก็ได้เหมือนกัน
เออได้
ตามสะดวก
เขาขายพวกไปเรื่อยอยู่
เออ
อ่ะ
ฮะ
เดี๋ยวก่อนนะแอบแซวนิดนึงเรื่องพี่แจ็ค
เออพี่แจ๊คร้องเพลงเราพี่แจ๊คร้อง
อ๋อเพลงพี่แจ๊คเขาไปร้องเพลงบีบีบับบับ
ฮะ
เพลงบีบี
อ
ของเรา
มาฟ้าเขาก็ไม่รู้ว่าแบบเออเป็นเพลงเรา
่า ครับหมายถึงว่าอะไรนะเขา
พี่แจ็ค
เขา
เขาลอง
เอาเพลงเรา
ไม่รู้ว่าเป็นเพลงเรา
เขาไม่รู้ว่าเป็นเพลงของกิน
เออแต่ไม่รู้ว่าเป็นเพลงกิน
อ๋อ
เออ
ฮะ
แสดงว่าเพลงเรา mass มากพี่กิน
เพลงเรา mass มาก
โอ้ขอบคุณมาก
มัน global ละ
ขอบคุณมาก
เออ
โกโบอีกละ
เพราะว่า
เออ global ละตอนเนี้ย
โกโบแล้วเนี่ย
จริงจริงๆวัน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 ที่วันที่พี่แจ็คเขามาที่โหนกระแสพี่พี่หนุ่มกรรชัยชวนให้ไปเจออะไรเงี้ยอ่าแต่ว่าแต่ว่าพอดีตอนนั้นอยู่ญี่ปุ่นนะครับก็เลยก็เลยอดเจออะไรเงี้ยก็เลยเหมือนกับว่าฝากความทักทายไปมารอบนี้ก็เลยไม่ได้เจอไม่ได้เจอพี่แจ็คเลยครับพี่พีไปเจอมาไหมเนี่ย
อ่า
เขาติดต่องานมาแต่ว่าคิวไม่ตรงกัน
อ่า
เอาจริงๆ ถ้าเราว่างแบบทุกอย่างเคลียร์อะไรเงี้ย ถ้ายกหูปุ๊บ
อาจจะได้เจอ
เราไปเลยไหมถ้าเราว่าง
ถ้าผมว่าผมไปอยู่แล้วใช่ครับผมไปอยู่แล้วก็ไปไปแบบเฮฮาสนุกสนานอะไรเงี้ยเหมือนว่าเราก็รู้สึกว่า อ่านานๆเขามาทีเราก็ไปไป greeting ทักทายแล้วก็เหมือนว่าแบบพูดคุยอะไรกันเลย
ไหนฝากฝากความคิดถึงพี่แจ็ค
เออ
ชวนชวนเขามาดูคอนเสิร์ตด้วย
เออ ลองชวนลองชวนพี่แจ็คดูจะมาร้องเพลงเนี้ยในคอนเสิร์ต
เออ
Hi Jackson
อ่า
I miss you so much and next time if you come to Thailand let me know we should meet up very very soon
เออ เออ
ครับ
ไหนร้องเพลงร้องเพลงให้พี่แจ็คฟังสิ
ร้องเพลง
เออ
เพราะว่าพิมพ์พิมพ์ปั๊บปั๊บเนี่ย
เพราะว่าเออเพราะว่าพี่แจ๊คเขายังร้อง
เขาร้องไม่
เอา
จังหวะ
พิมพ์ไม่
เหรอ
เราสอนเขาหน่อยเราสอนเขาหน่อย
คีย์ไม่คีย์ใช่
อ๋อ
สอนเขาหน่อยอ่ะ
สอนเขาหน่อย
อารักแรกพบแบบ
พีพีช่วย acting ไปด้วยได้ไหม
เออให้พี่ acting ไปด้วย
เดี๋ยวผมร้อง
ผมรัก
พีพีจะเป็นเรื่องของ body language
เออ
วันนี้วันเกิดพีพีพีตัดสินใจเอง
อ่าพี่ตัดสินใจเองทุกวันอยู่แล้ว
อ๋อพี่ตัดสินใจเอง
อยาก
อะลองอะลองลองกินลอง
อะ ถ้าเธอกระพริบพริบพริบปั๊บปั๊บเธอจับใจ
เออ
หน้าเธอใสติ๊ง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 มันต้องตาชอบจริงไม่ลุกชีวิตที่จิตลงนะไม่ไหวแล้วครับตกลงรักปั๊บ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 ได้ไหมประมาณนี้ประมาณนี้ วันนี้ไม่ใช่วันเกิดบิวกิ้นบิวกิ้นตัดสินใจเอง
เอาโอเคฝากก่อนบัตรอีกทีหนึ่งลูก
ฝากฝากกดบัตรแล้วก็ฝาก
ฝากก่อนบัตรอีกทีหนึ่ง
ก็ฝากกดบัตรด้วยนะ
หนังด้วย
ครับผม
ครับผม Billkin and PPKritt TheRedEnvelope Wedding Concert Presented by Jisulife นะครับผมก็กดบัตรได้แล้วพรุ่งนี้นะครับผม8โมง10โมงเนี่ย อันนี้ไปกดได้ที่ Counter Service เลยแล้วก็หลังจากนั้นก็คือไปเข้าที่เว็บ allticket.com นะครับผม
Counter Service Counter Service ครับ All Ticket นะครับผม
เจอกันวันที่ 13 14 15 นี้ที่ศูนย์การประชุมแห่งชาติสิริกิติ์
เย้
เอ้ยขอบคุณครับขอบคุณครับ
ครับ
พี่พี่
เอาเจียวเนี่ย
พี่พี่โอเคค่ะ
เย็นอยู่นะ
พี่ต่อได้
ป๊อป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 เลย
ข้างบนแล้ว อ๋อได้ครับ
เขาไม่ได้ภาพนิ่งเลยส่งให้หน่อย
ไม่เดี๋ยวเขาลงมาข้างล่างให้เขาอยู่ อ่ะบิวกิ้น-พีพีกล้องนี้นะอ่ะกล้องนี้กล้องนี้หนึ่งสองสามหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามน่ารักค่ะ
กล้องนี้นะคะ
กล้องนี้นะคะหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามโอเคค่ะ
อ่ะกล้องนี้นะทุก
เออ
สองคนกล้องนี้นะอ่ะกล้องนี้กล้องนี้กล้องนี้เนอะโอเค
ได้เดี๋ยว
ไม่ได้ว่ะไม่ได้ไม่ได้
อ๋อโอเคโอเคโอเค
ตัวแทนค่ะเชิญค่ะ
หนึ่ง Happy birthday to you
เด
ตัวแทนไปมา
Happy birthday to
แม่ขึ้นไปแม่
you
โอ้ยมาเขาอีกนิด
ย่ามาอยาก
ไปเลยไปเลย Happy birthday
Happy birthday Happy birthday to
ขอให้หนูเป็นคนสวย
ขอบคุณนะมีความสุขมากๆนะลูก เอามาพี่มาลูก
ไปนะคะทุกคนค่ะ เดี๋ยวเราจะถ่ายรูปด้วยนะคะ